แถลงการณ์เครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำภาคเหนือ ต่อแผนยุทธศาสตร์การจัดการทรัพยากรน้ำ คณะกรรมการกำหนดนโยบาย บริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 9 สิงหา 2558 เนื่องจากการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การจัดการทรัพยากรน้ำ ของคณะกรรมการกำหนดนโยบายและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้ง 6 ยุทธศาสตร์นั้น ทางเครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำภาคเหนือ เห็นว่ายุทธศาสตร์ดังกล่าวยังคงกำหนดเป้าหมายที่นำไปสู่การพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำ และการตั้งงบประมาณที่เอื้อให้กับการจัดทำโครงการขนาดใหญ่ในพื้นที่ 25 ลุ่มน้ำ อีกทั้งยังขาดความเป็นองค์รวมในการวิเคราะห์ปัญหาและการบริหารจัดการน้ำทั้งในระดับมหภาค และจุลภาค การวางแผนในระดับต่างๆ ที่จะนำไปสู่การจัดการน้ำที่แท้จริง ต้องมาจากข้อเท็จจริงในพื้นที่จึงจะดำเนินการได้ แต่ทุกครั้งในการวางแผนระดับต่างๆ ขาดการมีส่วนร่วมระดับพื้นที่ เราจึงได้แต่แผนที่ไม่สามารถปฏิบัติในพื้นที่ได้ ทางเครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำภาคเหนือ จึงขอเสนอให้คณะกรรมการกำหนดนโยบาย และการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ดำเนินการดังนี้ 1. นำข้อเสนอภาคประชาชนที่จะรวบรวมและยื่นต่อคณะกรรมการกำหนดนโยบาย และการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ในวันที่ 18 และ 20 สิงหาคมนี้ ใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุง แผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ฉบับคณะกรรมการกำหนดนโยบาย และการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 2. เครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำภาคเหนือ ขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ ฉบับสภาปฏิรูปแห่งชาติ 3. เครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำภาคเหนือ ไม่เห็นด้วยกับการสร้างเขื่อนยมบนยมล่าง เขื่อนแม่แจ่ม เขื่อนแม่ขาน เขื่อนห้วยตั้ง เขื่อนคลองชมพู หรือโครงการเขื่อนขนาดใหญ่ในพื้นที่ 25 ลุ่มน้ำ ด้วยความขอบคุณ เครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำภาคเหนือ 1. เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการเขื่อนแก่งเสือเต้นจังหวัดแพร่ 2. เครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำแม่แจ่มตอนบนจังหวัดเชียงใหม่ 3. เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบโครงการเขื่อนแม่ขาน จังหวัดเชียงใหม่ 4. เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบโครงการเขื่อนคลองชมพู จังหวัดพิษณุโลก 5. เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบโครงการเขื่อนห้วยตั้ง จังหวัดลำพูน 6. เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบโครงการเขื่อนโป่งอาง จังหวัดเชียงใหม่ 7. เครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการเขื่อนผันลุ่มน้ำปาม จังหวัดเชียงใหม่